ค่ะเอาละค่ะกลับมาช่วงลุงแจ่มระวังภัยกับดิฉันนยานะคะ วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของการนำรถนะคะไปจอดในที่ที่ห้ามจอดนะคะ เช่นเดียวกันกับประเด็นที่เราติดตามมาทั้งวันในวันนี้นะคะ แต่เรื่องของเรื่องค่ะท่านผู้ชมเป็นกรณีที่ว่ารถบางคันเนี่ยนะคะไปจอด แล้วถูกล็อกล้อค่ะ แต่ก็มีบางคันนะเอาไปจอดแต่ไม่ถูกล็อกล้อ นะทำให้มีคำถามตามมาว่าการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะเป็นไปอย่างสองมาตรฐานหรือไม่อย่างไรนะคะ ผู้ที่ร้องเรียนมานะคะก็คือคุณสุวิทย์ค่ะเราให้เราฟังนะคะบอกว่าจุดที่เกิดเรื่องนะคะเป็นถนนโยธีอยู่แถวแถวถนนราชวิถีนะคะ เป็นถนนสองเลนรถวิ่งสวนทางกันได้ค่ะถ้าท่านผู้ชมไปแถวนั้นจะเห็นว่าเป็นทางลัดที่สามารถนะคะลัดไปยังโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลได้เช่นโรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลพระมงกุฎโรงพยาบาลเด็กหรือว่าโรงพยาบาลเวชศาสตร์แถวๆนั้นนะคะซึ่งคุณสุวิทย์เล่าให้เราฟังนะคะบอกว่าถนนเส้นนี้นะคะกลายเป็นที่จอดรถนะของรถตู้ไปโดยปริยายไปแล้วนะคะมีทั้งรถทัวร์รถตู้มาถือวิสาสะจอดนะคะแล้วก็ทำให้ช่วงเวลาที่เลิกงานเวลาที่เร่งด่วนนะคะทำให้คนแถวนั้นเดือดร้อนเลยนะคะเพราะว่าประมาณสัก สิบห้านาฬิกาหรือ สิบแปดนาฬิการถเหล่านี้ก็จะมาจอดรอรับผู้คนแถวนั้นตำรวจเองนะคะก็เรียกได้ว่าคุณสุวิทย์บอกว่าก็ยังไม่มีตำรวจเนี่ยเข้ามาแก้ไขเรื่องนี้เลยนะคะซึ่ง มีรถของคนที่เขาไปส่งคนป่วยไปจอดเนี่ยนะคะก็ถูกล็อกล้อแต่รถตู้รถทัวร์เหล่านี้ก็สังเกตมาหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ถูกล็อกล้อนะคะเดี๋ยววันนี้เรานะคะก็จะไปตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในพื้นที่นะคะพันตำรวจโทสุภกฤษเดือนแจ้งรำนะคะรองผู้กำกับจราจรสน.พญาไทค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับคุณนยาครับ
ค่ะ ตกลงพื้นที่นี้นะคะมีที่จอดมีป้ายห้ามจอดชัดเจนเลยไหมคะ
ชัดเจนครับชัดเจนมีเวลากำหนดชัดเจนครับ
ค่ะแต่ทำไมยังมีรถไปจอดเอ่อรถ
ในห้วงเวลานะฮะเราก็พยายามพยายาม
ทัวร์รถตู้ค่ะ
บังคับล้อนะครับแล้วก็ออกใบสั่งให้เพื่อให้ปฏิบัติตามกฎ
ค่ะ
ตามกฎที่ระเบียบที่กำหนดไว้นะฮะ
ค่ะเขาห้ามจอดช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ช่วงห้ามจอดคือศูนย์หกถึงศูนย์เก้า แล้วก็ตอนเย็นก็สิบห้าถึงสิบแปดครับ
อืมแต่ทางเอ่อทางคุณสุวิทย์เองที่ที่แจ้งร้องเรียนเข้ามานะคะก็บอกว่ามีรถยังเข้าไปจอดอยู่ในช่วงเวลาห้ามจอดคือช่วงบ่ายสามถึงหกโมงเย็นเนี่ยค่ะ
อ๋อฮะก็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 ทำการขับไล่อยู่แล้วครับก็ห้ามจอดตลอดอยู่แล้วก็เราก็ขับไล่เต็มที่ก็บังคับล้อพอตำรวจเข้าไปเขาก็หายไปหมด
ค่ะ อืมคือปกติเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสายตรวจ
นะครับ เออคือเรียนอย่างนี้ครับคุณนยาครับ
ค่ะ
เอ่อในห่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อมีจราจรเราเกษียณอายุราชการ แล้วก็ย้ายไปที่อื่นแล้วก็ลาออกมั่งอะไรมั่งก็ยี่สิบกว่าคนจราจรผมตอนนี้ขาดแคลนอยู่พอสมควรครับเอ่อผลัดหนึ่งเนี่ยจะประมาณยี่สิบคน
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบคนนะมันจำนวนยี่สิบคนเนี่ยจะเข้าดูแลตามตู้จราจรนะฮะสัญญาณไฟจราจรนะประมาณสิบสองและตรงแยกชิดลมมีหนึ่งเป็นสิบสาม
ค่ะ
ก็จะเหลือคนเป็นเซอร์เวย์ในท้องที่นะครับเอ่อก็ เอ่อในท้องที่ไปตามจุดนั้นจุดนี้ที่เอ่อกีดขวางการจราจรไว้ออกใบสั่งเข้มงวดการจราจรแล้วก็หน้าโรงเรียนบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีเส้นทางของ
ค่ะ
วี ไอ พี นะครับที่จะต้องถวายความปลอดภัยด้วย
คือคือประเด็นเรื่องของจำนวนเจ้าหน้าที่สายตรวจเนี่ยคือน้อยอยู่ด้วย แต่ว่าเห็นว่าก็มีเจ้าหน้าที่ที่ไปล็อคล้อไปบังคับล้ออยู่ด้วยนี่ค่ะ
อ๋ออ๋อฮะฮะก็ก็ก็ในส่วนหนึ่งคือคืออย่างนี้ฮะพอพอไม่มีภารกิจอื่นเราก็จะเข้าไปจุดที่ร่อแหลมอย่างอย่างจะมีอนุสาวรีย์
ค่ะ
ซอยรางน้ำถนนโยธีและจุดอื่นๆฮะที่ที่รับร้องเรียนมาก็ดำเนินการเต็มที่ครับ
ทำไมมีบางคันถูกล็อก อย่างเช่นรถของเห็นเห็นเขาแจ้งมานะคะแบบว่ามีบางคันเนี่ยถูกบังคับล้อถูกล็อกล้อนะคะที่ไปจอดบริเวณแถวๆที่ห้ามจอดตรงหน้าตรงถนนโยธีเนี่ยแหละค่ะ
ที่ไหนนะฮะ ผมผมไม่ค่อยได้ยินนะครับขออนุญาตครับ ฮะ
แต่รถตู้หรือว่ารถทัวร์ที่ไปจอดรอรับผู้โดยสารอย่างเงี้ยไม่ถูกล็อก
ครับ อ๋อไม่จริงอะฮะ
ค่ะ
ยืนยันนะฮะไม่จริงเลยครับ
ค่ะ ที่ผ่าน
บอกอย่างนี้ฮะคุณกยาครับเรียนอย่างนี้ฮะผมเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อวันที่สิบ
ค่ะ
ก็พยายามจะเข้มวินัยจราจรให้ถึงที่สุดนะฮะก็เพื่อจะให้ลดปัญหาระหว่างผู้ใช้บริการใช้ถนนหนทางร่วมกันนะฮะ
ค่ะ
คือจะให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขก็พยายามจะพยายามให้ทุกคนอยู่ในกรอบของกฎกติกา ก็จะให้ลดความขัดแย้งขัดข้องหมองใจกันเต็มที่นะฮะก็เอ่อแล้วก็เราก็บอกว่าห้ามเลือกปฏิบัติทุกทุกคนจะได้รับการปฏิบัติเท่าเทียมกัน
ค่ะ จริงๆแล้วถนนเส้นนั้นนี่รถเข้าออกเยอะไหมคะ
ครับ
ท่านรองค่ะ
อะไรนะฮะ
ถนนเส้นโยถนนโยธีเนี่ยค่ะรถเข้าออกเยอะไหมคะ
ถนนโยธีเนี่ยรถเข้าออกส่วนใหญ่ก็คืออย่างนี้ฮะ เอ่อคือเรียนอย่างนี้ผมให้นโยบายผู้ปฏิบัติจราจรของเราเนี่ยผมให้นโยบายแบบถนนโยธีเนี่ยจะมีโรงพยาบาลนะฮะส่วนราชการ
ค่ะ
นะครับบ้านพักสมุหราชองครักษ์อยู่ ก็ให้ดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าโดยเฉพาะคนเจ็บคนป่วยเนี่ยจะต้องดูแลเป็นพิเศษ เอ่อต้องอำนวยการจราจรเต็มที่เพื่อตามหลักมนุษยธรรมมันก็ต้องดูแลเบื้องต้นก่อน
ค่ะ
นะครับก็ได้รับการตอบรับดีที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะลดปัญหาน่าจะลดลดลงเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะท่าน
คือการใช้ถนนร่วมกันทางร่วมหมายถึงว่าหัวโค้งมุมโค้งทางร่วมทางแยกห้ามจอดเด็ดขาดครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็นเส้นขาวแดงอยู่แล้วฮะ
อย่างอย่างที่ผ่านมานี่เราได้มีการจับเอ่อมีการเข้าไปล็อกล้อหรือว่าเข้าไป ให้ใบสั่งรถตู้รถทัวร์ที่มาจอดมากน้อยแค่ไหนคะ
มี มีเยอะเลยครับเยอะมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับยืนยันว่าดำเนินการเท่าเทียมกันครับไม่มีเรื่องปฏิบัติเรียนพี่น้องประชาชนนะครับไม่ถ้าไม่ได้รับความสะดวกก็มามามาที่ผมเลยก็ได้ผมดำเนินการเต็มที่
อืม ค่ะปัจจุบันยังมี ค่ะ ท่านรองปัจจุบันยังมีรถทัวร์รถตู้มาจอดอยู่บริเวณริมถนนอยู่เหมือนเดิมไหมคะในช่วงเวลาที่ห้ามจอด
อ๋อไม่มีแล้วฮะก็คืออย่างเงี้ยเรียนเรียนคุณนิยาอย่างนี้คือความปริมาณความหนาแน่นของรถตู้รถทัวร์เนี่ยมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจเข้าไปนะเขาก็จะเอารีบออกไปตึ๊บทับตึ๊บทับทันทีฮะแต่ว่า
ค่ะ
เราก็อย่างเรียนที่เรียนให้ทราบนะครับเราก็พยายามเต็มกำลังความสามารถครับทุ่มทุ่มกำลังที่ถึงจะน้อยแต่ว่า
ค่ะ
ก็ก็ทำเต็มที่นะฮะ
ค่ะ ถามประเด็นนิดนึงได้ไหมคะ เป็นความรู้
ครับ
เอ่อเคย มีข้อสังเกตบอกว่าจริงๆแล้วตามหลักพรบจราจรทางบกเนี่ยนะคะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยคือเรื่องของการใช้อำนาจในการล็อกล้อนี่จริงๆเป็นไปตามพรบไหมคะหรือว่ามีแค่การปรับ หรือเขียนใบสั่งอย่างเดียว
มีครับมี
ค่ะ
คืออย่างนี้ฮะคุณคุณนยาเรียนคุณอย่างนี้เอ่อ
ค่ะ
เมื่อรับตำแหน่งผมก็จะบอกเอ่อจะอบรมลูกน้องทุกครั้งนะครับปล่อยแถวตอนสองทุ่มตอนตีห้าตอนบ่ายโมงเนี่ย
ค่ะ
ผมผมจะอบรมทุกครั้งว่ามาตรการในการที่จะดูแลผู้ใช้ถนนเนี่ยขอให้ตั้งจากหนักจากเบาไปหาหนัก
ค่ะ
นะครับคือให้เขาเอ่อให้ดูแลพี่น้องประชาชนเสมือนญาติก็เหมือนนโยบายของท่านผบฮะ
ค่ะ
บริการดุจญาติพิทักษ์ราชดุจครอบครัวคือคืออย่างนี้ฮะ ผมให้นโยบายไปสี่ไม่นะฮะไม่ไม่ที่หนึ่งคือไม่กลั่นแกล้ง
ค่ะ
สองไม่ข่มเหงสามไม่รังแกสี่ไม่หยาบคาย
ค่ะ
นะครับ ก็ก็บอกให้ดูแลประชาชนที่ใช้ถนนหนทางเหมือนเหมือนญาติเราแล้วก็จะไปข่มเหงรังแกเขาแล้วก็สุภาพต่อเขาปฏิบัติอย่างสุภาพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่ก็เป็นหลักการค่ะ
ก็ก็จะบอกแกอบรมฮะเอาหลักอบรมทุกครั้งเพราะตอนนี้ก็ปรับ ก็ก็ต้องปรับปรับปรับจูนกันไปครับเพราะมันมีปัญหาครับ
ค่ะ คือตก ค่ะ ค่ะขึ้นรองคือตกลงว่าในพรบจราจรเนี่ยตกลงว่าเราสามารถใช้อำนาจบังคับเรา
การใช้เครื่องบังคับเนี่ยมันมันทำได้ครับบังคับล้อทำได้ครับ
ทำได้แต่ว่าตามหลักพรบจราจรมีกำหนดไว้ไหมคะถ้าที่ฉันไปตรวจสอบดูจะเห็นว่า มีระบุไว้ว่าการจอดรถในเขตที่มีเครื่องหมายห้ามจอดหรือว่ากีดขวางการจราจรเนี่ยจะทำได้คือการปรับไม่เกินห้าร้อยถึงสองร้อยบาทค่ะ
คือคืออย่างที่เรียนคุณยานะฮะ จากสถานเบาคือว่ากล่าวไปก่อนนะผมก็ให้โอกาส
ค่ะ
ว่ากล่าวแล้วก็บังคับให้ปฏิบัติตามกฎหมายถ้ามีการดื้อรั้นเราก็ต้องใช้เครื่องบังคับล้อนะครับ
อืมค่ะ
หมายถึงว่าคือหมายถึงว่าปฏิบัติประชาชนเนี่ยคือบางคนเนี่ยต้องยอมรับนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ทางจริงๆเขาไม่รู้ทางเนี่ยเราก็ต้องแนะนำเส้นทางเขาแต่ไม่ใช่ว่าจงใจฝ่าฝืนคือถ้าถ้าสมมุติว่าบอกเส้นทางแล้วก็ยังดื้อรั้นที่จะฝ่าฝืนก็ก็ต้องใช้มาตรการต่อคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตักเตือนว่ากล่าวแล้วก็ต้องมาไปให้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายก็คือใบสั่ง
ค่ะ ค่ะที่ถามเพราะว่ามันมีบางบางประเด็นนะที่ถามว่าเอ่อที่ต้องถามนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ว่าถ้าเกิดว่าไปล็อกเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการเท่ากับอายัดทรัพย์ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นกฎหมาย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อาญา
อายัดพรบอาญา คือยิ่งยิ่งไปล็อกตรงนั้นอาจจะทำให้รถขยับไปไหนไม่ได้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ค่ะ
คือคือก็ทำที่สุดนะครับคือมาตรการการล็อกล้อเนี่ยเป็นมาตรการสุดท้ายที่จะทำคือก็พยายามจะระบายอย่างชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยคือจะระบายให้เร็วที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะ
จะระบายเร็วที่สุดเพราะว่าจะให้การจราจรไม่หนาแน่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่จะจะจะพยายามระบายเร็วที่สุดฮะมันคือจะไม่มีนโยบายในชั่วโมงเร่งด่วนสังเกตนะเจ้าหน้าที่จราจรจำนวนการจราจรบนถนนเต็มที่
ก็ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าไม่ให้พี่น้องอึดอัดเพราะ งานการก็ลำบากกันอยู่แล้ว
ค่ะแต่ประเด็นที่ถามนะคะเรื่องของการระบายกับล็อกล้อนี่ดูเหมือนจะค่อนข้างขัดแย้งนะคะว่ายิ่งยิ่งล็อกเนี่ยอาจจะยิ่งทำให้รถเนี่ย
นะครับสภาพเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้ว ไม่ใช่ฮะหมายหมายถึงว่าเฉพาะโดยเฉพาะจุดฮะหมายถึง
ขยับไป ยากขึ้น
หมายถึงเฉพาะจุดที่ที่ที่การจราจรไม่หนาแน่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็
คือเราเตือนท่านแล้วแต่ท่านก็ยังฝ่าฝืนเอาเปรียบเอาเปรียบสังคมเอาเปรียบมาไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แต่ในพื้นที่นั้นก็ถ้าเกิดโดนเรียกว่าในการห้ามจอดเนี่ยก็คือเท่าเทียมกันทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถปกติรถทั่วไปหรือว่ารถรถตู้ใช่ไหมคะ
ทุกคันนะยืนยันฮะ ทุก <laughs> คุณคุณนายาครับเรียนอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ยืนยันว่าผมปฏิบัติต่อพี่น้องประชาชนเสมอภาคกันเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ไม่มีการเลือกปฏิบัติว่ารถตู้คือจริงๆแล้วห้ามก็คือห้ามจริงเรียนคุณคุณนายาอย่างนี้ฮะ ถนนโยธีโยธีเนี่ยถ้ามาจากถนนพญาไทนะครับเข้ามาเนี่ยซ้ายมือนี่ห้ามตลอดแนว
ค่ะ ค่ะ
แต่ฝั่งขวามือเนี่ยจะมีเวลาแค่นั้นเองฮะ
ค่ะ
ถ้าใครฝ่าฝืนเราก็ คือมันก็คงจะมี record นะฮะ
ค่ะ
แต่เขาจะมี record คือบางคนเนี่ยที่ที่พี่น้องประชาชนที่ถูกล็อกล้อเลยเนี่ยคือตรงหัวมุมเห็นไหมฮะทางเขาเลี้ยวเข้าโรงพยาบาล
ค่ะค่ะทราบค่ะค่ะ
ตรงนั้นมีขาวแดง
ค่ะห้ามจอดชัดตรงนั้นค่ะ
ขาวแดงนี่คือเราห้ามเด็ดขาดว่าคุณจะไปจอดนะเพราะว่ารถเข้าออกสมมุติว่ารถคนเจ็บคนป่วยอะไรเงี้ยฮะ คืออาจจะต้องใช้ความเร็วนิดนึงเพราะว่าเอ่ออาจจะ เสียหายมากกว่านี้อะไรเงี้ยฮะ
คืออาจจะแวบส่งคนแวะให้คนรีบลงไปได้แต่ว่าจอดนานไม่ได้อ่าค่ะ
ครับใช่ อ่า
ค่ะ
ได้ครับได้ประมาณนั้นนะฮะแต่เมื่อกี้หมายถึงจอดแค่เลยคงไม่ได้ละฮะ
ค่ะ เอาละค่ะ ค่ะได้ค่ะเอาละค่ะขอบคุณท่านพันตำรวจโทสุภกฤษมากเลยนะคะวันนี้ได้มาตอบคำถาม
ด้วยความยินดีนะครับคุณนายาครับ
เอ่อ เรื่องร้องเรียนของเรานะคะยังไงฝากด้วยนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับครับยินดีครับยินดีคุณมีอะไรประสานมาเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะก็นี่เป็นประเด็นร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการจอดรถนะคะแล้วก็ถูกล็อกล้อแต่ก็มีคำถามตามมาอย่างที่ดิฉันได้ รายงานไปนะคะก็เรื่องนี้นะคะเรียกได้ว่าถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายก็จะไม่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะคะ